วันนี้นะคะเรามากินลวกจิ้มเครื่องในหมูกันค่ะ เมนูนี้นะคะเราเคยซื้อที่ตลาดมากินนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้เลยลองทำนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยค่ะ เราไปซื้อกระเพาะหมูนะคะ ตับหมูนะคะ แล้วก็ไส้อ่อนหมูนะคะนำมาต้มนะคะ ต้มล้างเมือกอ่อนก่อนนะคะ ก่อนจะนำไปต้มกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ อันนี้เราทำขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะ เราก็ทำน้ำจิ้มเนาะเราไปเอาพริกที่สวนข้างๆบ้านมานะคะ มาทำน้ำจิ้มนะ เราก็เตรียมปอกกระเทียมนะคะ เพื่อเตรียมที่จะทำน้ำจิ้มจ้ะรอบนี้นะคะ เราใช้พริก2อย่างนะคะพริกสดนะคะ กับพริกแห้งค่ะเพราะพริกเราไม่พอค่ะ อันนี้เราก็เริ่มต้มนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เราลืมใส่ใบมะกรูดไปเราใส่ไปที่หลังนะ และอันเนี้ยน้ำจิ้มเสร็จแล้วค่ะหน้าตาน้ำจิ้มก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็เริ่มนำเครื่องในนะคะ ไปต้มอีกรอบนึงค่ะ พอต้มเสร็จนะคะ เราก็เอามาหั่นค่ะ เตรียมตัวทานได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าวันนี้อร่อยมากฟินสุดๆนะคะ กินเครื่องในหมูนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด